ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินครับ ก็ที่ วัดสุทธาวาสนะครับ อำเภอบางละมุงนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ อันนี้ก็ ก่อกำแพงหินนะครับ ก็ก่อต่อออกจากของเก่านะครับ ก็ความสูงนะครับ รวมรากฐานครับก็ที่สองเมตร หน่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับสองเมตรฟ้าๆนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ วันที่ ยี่สิบหกนะครับ เดือนห้าหกแปดนะครับ ก็ดูความคืบหน้านะครับ ในแต่ละวันนะครับก็ เป็นกระถางต้นไม้นะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนของการเทรากฐานนะครับอันนี้ก็ เริ่มก่อนะครับ ก็จะเน้นนะครับเรื่องความแข็งแรงเป็นหลักนะครับ โดยการเสริมเหล็ก ข้ออ้อยนะครับเป็นเหล็ก ดี บี ยี่สิบมิลนะครับ เพราะด้านในจะใส่ดินปลูกต้นไม้เต็มนะครับ ครับงานดีงานไวงานแข็งแรงต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ จนฝากงานจะเสร็จนะครับ ก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ เพื่อท่านใดที่สนใจนะครับ ในฝีมือของทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็ ติดต่อสอบถามนะครับ กันที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ ก็จะมีกระถางต้นไม้อีกนะครับ สิบเอ็ด กระถางนะครับ เป็นกระถางวงกลมนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ที่วัดสุทธาวาสอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ ครับก็กดฝากไลค์ กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับเพื่อท่านใดนะครับที่สนใจครับ ก็ติดต่อสอบถามนะครับช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงครับต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็ ก็ติดต่อสอบถามจองคิวกันได้นะครับเรื่อยๆนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ลงมือสองสองที่นะครับ ก็ที่บ่อปลา วี ไอ พี เก้าเก้านะครับ ก็ จะเร่งให้เสร็จนะครับ ในภายหนึ่งร้อยยี่สิบวันนี้นะครับ แต่ก็อุปสรรคก็จะเจอฝนนะครับ ครับขอฝากผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ